คือ วันแรกที่ได้เห็นเนี่ยสภาพศพน้องน้องคว่ำหน้าน้องคว่ำหน้ามือเนี่ยอยู่ข้างหลังแต่ มือไม่มีเครื่องมัณฑนาการ
อืม
ต่างๆไม่มีแต่มือน้องอยู่ที่หลังคนจมน้ำอะนะก็ลอยไปตามน้ำตามกระแสน้ำก็อยู่อย่างนี้ก็ผมเห็นแต่ผมตอนนั้นยังไม่เห็นหน้าเห็นหลัง เห็น สะโพกนิดหน่อยเพราะน้องก็ใส่บอดี้สูท ก็เห็นแต่ไม่ได้แบบว่ามือไขว้หลังแบบว่าโดนมัดไม่อันนั้น ไม่หรืออาจจะโดนมัดแล้วก็มาปล่อย
อืม
มาแก้แล้วก็ปล่อยลงน้ำหรือเปล่าอันนั้น
อืม
ผมไม่เห็น
ที่จริงพอเราเจอศพครั้งแรกเราคิดไหมว่าน้องตกน้ำเพราะว่าไปฉี่ท้ายเรือจริง
คือตอนแรกคิดว่าอย่างนั้นจริงๆแต่ทีนี้มันมาเอะอีกนิดนึง ถ้าอืดขึ้นมาเนี่ยตามธรรมชาติคนเราเนี่ยนะ จมน้ำลงไปทุรนทุราย1 วัน 2 วันวันที่3ต้องอืดขึ้นมาแน่นอน
อืม
แต่สภาพของน้องเนี่ย มันไม่ได้เป็นตามธรรมชาติที่ คนธรรมดาตกน้ำตาย ตาต้องถลนลิ้นต้อง
ถูก
ออกมาเยอะแล้วตานี่อาจจะมีพวกเลือดหรือจมูกอาจจะมีคราบเลือดอะไรต่างๆแต่หน้าน้องเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
ท้องก็แบน หน้าฝั่งหนึ่งทางด้านซ้าย ด้านขวาบวมช้ำ ตาปูด
อืม
อีกข้างหนึ่งไม่มีอะไรแต่ตาเนี่ยเปิดเห็นตาขาวกับตาดำเต็มลูกตา ฝั่งหนึ่งต้องโดนของแข็งตีแน่นอนเขาเคยจะมีแต่พออยู่ถึงเวลาที่จะถึงเวลาเขาแคนเซิลเขาไม่ต้องไม่ให้ไปแล้ว
อ่ะ ก็คือตอนแรกโทรมา confirm อยู่ดีก็ cancel ไม่ต้องเป็นแล้วพยาน
ไม่ต้องไปแล้วพยาน
เรางงไหมครับว่าอยู่ดีเราเห็นเราอยู่ในเหตุการณ์เห็นศพคนแรก
เราเป็นคนมาว่าน้อง
ก็งงไงแต่นี้ถ้าเกิดว่าเขาเอาเราไปเนี่ยเราพูดอะไรไปเนี่ย เขากลัวว่าในสำนวนเขาจะลงไม่ได้
อ๋อ
เขาบอกว่าตัดไปเลย
พูดความจริงไงแล้วพูดความจริงไง
แสดงว่าเขาไม่ได้มีการเรียกเราไปสอบสวนเพื่อที่จะเอาข้อมูลไปฟัง
ตัดไปเลย เขาก็อาจจะ ทำเพื่อให้คนดูรู้ว่าเราเป็นพยานได้เพราะเราเห็นแผลคนแรก
อ่า
สามารถเปิดเผยได้ไหมว่าเป็นใคร
แผลน้อง อะไรนะครับ
สามารถเปิดเผยได้ไหมคนที่ให้เป็นใครคนนี้
ผมไม่ทราบครับ
อืม
ขนาดผมจะเอาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเพื่อจะเอาน้องไปผ่าพิสูจน์มันต้องคือในพื้นที่แต่อยู่ๆมีโทรศัพท์ขึ้นมา
อืม
ยศใหญ่เลยบอกว่า
อันเนี้ย จำได้แล้ว
คุณไทยครับ
กูไปผิดที่
ขอเอาน้องแตงโมไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจผมบอกเฮ้ย
จำได้เลย
ร้อยเวรให้ผมมาที่นี่นะผมก็ยังไปเถียงเขานะนี่ผมจะถึงแล้วบอกว่าคือกลับรถตอนนี้เลยครับเอาน้องมาที่นิติเวช ผมก็ถามอ้าวแล้วยังไงอ่ะแล้วร้อยเวรให้ผมคุณฟังผมคนเดียวครับ
อ่ะแล้วพี่สองคนได้ไปเป็นพยานในคดีนี้ไหมครับ
ไม่ได้ไปฮะ
ก็คือมีหน้าที่แค่พาน้องขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ทำตาม
ไปส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็คือจบแค่นั้นไม่มีการเรียกไปเป็นพยานที่
ใช่ ไม่
ในสำนวน
เขาไม่กล้าเรียก
แล้วหลัง
แล้วตั้งแต่ที่ออกมาพูดค่ะมีแบบอำนาจมืดหรือว่าอะไรข่มขู่ไหมคะ
มีสายโทรเข้ามาหาพี่ไหม
เขาไม่รู้กับเบอร์ผม <laughs> ก็มีเนี่ยทนายเนี่ยตั้งโต๊ะกับคุณแม่
อ่า อ่า
เพราะว่าตอนนั้นคุณแม่อนุญาตให้ทนายคนนี้
เป็นคนพูด
มาเป็นทำคดีของน้องแตงโมให้กับคุณแม่เขาก็เลยทีนี้โอ้โหใส่ใหญ่เลย
ยิ่งใหญ่
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไอ้
โอเค
insert กันเดี๋ยวค่อยมาเออ
โอเคค่ะ
โอเคจ้าไปไปไป
แป๊บนึงครับ insert